สวัสดีชาวมนุษย์เมืองนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเม้าท์เมืองกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็วันศุกร์วันใจ Friday แล้วนะครับออกไปเที่ยวไหนกันดีล้าวันนี้นะครับก่อนจะออกไปเที่ยวหรือไปฟังเรื่องเมาท์กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเพจมนุษย์เมืองด้วยนะครับมีทั้ง Facebook TikTok IG และ Twitter ครับวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับสำหรับการเลือกตั้งนะครับใครลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันก็อย่าลืมไปเลือกตั้งล่วงหน้ากันด้วยนะครับอนาคตของเมืองไทยอยู่ในมือของคุณแล้วครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.นะครับได้แจ้งสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับนอกเขตนะครับหากใครลงทะเบียนแล้วอย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 2566 นะครับเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับทั้งนี้นะครับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีทั้งหมด 7 ขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่มีข่าวนะครับนางเอกร้อยล้านนะครับซื้อไซยาไนด์โรงงานเดียวกับคุณแอมไซยาไนด์นะครับและทางตำรวจเนี่ยจะเรียกเข้ามาชี้แจงว่าซื้อไปทำไมซื้อไปทำอะไรนะครับล่าสุดคุณไอซ์ปรีชยานะครับก็ได้ยอมรับแล้วว่าเป็นนางเอกคนนั้นจริงนะครับแต่สาเหตุที่ซื้อมาเนี่ยไม่ได้ซื้อมาทำอะไรมิดีมิร้ายกับใครนะครับเนื่องจากปัญหาที่บ้านเนี่ยมีสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษทั้งงูตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้านก็เลย search อินเทอร์เน็ตดูว่าไซยาไนด์เนี่ยสามารถไล่ได้จึงสั่งออนไลน์มาครั้งแรกแต่ยังไม่ได้แกะใช้นะครับยังไม่ทำอะไรเลยแต่ทั้งนี้นะครับพร้อมเข้าไปให้ปากคำกับคุณตำรวจได้เสมอครับเพราะว่าไม่มีอะไรในกอไผ่บริสุทธิ์ใจทั้งนั้นครับมาที่เรื่องเมาหวานๆวงการบันเทิงสักเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ใบเฟิร์นพิมชนกร่อนก็แรงมาตลอดชนะมาตลอดนะครับล่าสุดพึ่งหุยรถอ้อยคว่ำรถขิงคว่ำใส่หน้าพวกเรากันไปเลยจ้าก็โอเคเลยก็แล้วแต่นะคนเขามีความรักนะครับล่าสุด birthday วันเกิดแฟนน้องนายณภัทรกันก็ หวานจังเลยอยากให้ฉันมีบ้างนะฉันจะอวดมากกว่าเธออีกเจอเลยพิมพ์ชนก มาที่ข่าวขมๆกันสักนิดหนึ่งนะครับล่าสุดนะครับกรีนอัสดาก็เปิดใจแล้วนะครับสาเหตุเลิกลากับหนุ่นธันวาหลังจากที่คบกันมา 8 ปีเลยทีเดียวครับสาเหตุที่เลิกกันง่ายๆเลยนะครับไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันพยายามปรับพยายามจูนหากันแล้วแต่ก็หากันไม่เจอนะครับแต่สาเหตุเลิกกันในครั้งนี้นะครับไม่มีเรื่องมีที่ 3 แน่นอนเพราะว่า 8 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องนี้เลยครับก็เป็นกำลังใจให้ครับถึงจะเลิกกันก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะรักรักรัก ประธานบินมาเองเลยนะครับเพื่อทดสอบความปลอดภัยของ Yaris Ativ นะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทดสอบความปลอดภัยด้านข้างของรถนะครับในวันที่ 8 พฤษภาคมนี้นะครับก็จะมาบินมาทดสอบเลยที่บางนากม 3 ครับ ช่วงนี้นะครับอากาศก็ร้อนมากทุกคนก็พยายามหาที่คลายร้อนกันนะครับล่าสุดมีพี่คนหนึ่งนะครับเดินทางกว่า 3 ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อไปเที่ยวน้ำตกสาริกาครับแต่พอไปถึงไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลยทริปนี้ก็เซ็งกันไปเลยทีเดียวนะครับก่อนไปก็หาข้อมูลดูรีวิวกันก่อนว่าที่เราจะไปเที่ยวนี่มันมีอะไรยังไงหรือเปล่านะครับก็สนุกสนุกกันเนาะคือไปแล้วแบบน้ำแห้งอ่ะมันก็รู้สึกแบบ shot feel อยู่นะ <laughs> มาที่เรื่องเทคโนโลยีกันในหนึ่งนะครับล่าสุด iPhone 15 จะเป็น USB-C แล้วนะครับมีข่าวลือหนาหูกันเลยทีเดียวนะครับว่า Apple จะจำกัดประสิทธิภาพของสาย USB-C ที่ไม่ผ่านมาตรฐาน MFI นะครับส่งผลให้ผู้ใช้งาน iPhone 15 เนี่ยที่จะเปิดตัวเนี่ยไม่สามารถใช้กับ Flash Charge ได้เลยนะครับและจำกัดความเร็วการรับส่งข้อมูลเนี่ยอาจจะเท่าๆกับสาย Lightning เลยทีเดียวนะครับตัวแทนจากคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปนะครับจึงออกมาเตือน Apple นะครับว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าทำแบบนี้จะไม่สามารถนำ iPhone เข้ามาขายในยุโรปได้นะครับสาเหตุที่ Apple ต้องจำกัดประสิทธิภาพของสาย USB-C ทำให้ใช้ได้เฉพาะ MFI นะครับเพราะข้อมูลว่าบริษัทเนี่ยได้ว่าจ้างผลิตสาย MFI กับ Foxconn ค่อนข้างเยอะนะครับหากสามารถปล่อยให้สาย Third Party อื่นเข้ามาใช้ได้อย่างเต็มที่อาจจะส่งผลกระทบต่อยอดขายของ MFI ได้เลยนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ Apple ในครั้งนี้ด้วยนะครับสู้ๆนะครับเข้าใจแหละพิธีเปิดงานซีเกมวันนี้นะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับเจ้าภาพเตรียมแสดงความอลังการของงานแล้วนะครับพิธีจะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเวลา 19 นาฬิกานะครับโดยครั้งนี้จะไม่มีการเก็บค่าเข้าชมแต่อย่างใดนะครับทำให้คาดการว่าจะมีชาวกัมพูชาและชาวอาเซียนเนี่ยรวมทั้งนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าไปร่วมชมในครั้งนี้ด้วยนะครับอย่างไรก็ตามความจุของสนามกีฬามรดกเตโชนะครับจะอยู่ที่ 75,000 ที่นั่งเท่านั้นนะครับทำให้จะมีผู้ที่ไม่ได้รับชมเนี่ยจำนวนมากนะครับแต่โดยรอบสนามจะมีบูธกิจกรรมต่างๆให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันมากมายเลยครับปิดท้ายด้วยเรื่องเกมกันสักนิดนะครับล่าสุดการแข่งขัน PUBG Global Series นะครับที่ประเทศมาเลเซียเนี่ยทีมจากประเทศไทยนะครับ d a t e x Gaming ก็ผ่านเข้ารอบ Grand Final เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับติดตามเชียร์ให้พวกเขาคว้าแชมป์ไปด้วยกันในวันที่ 5-7 พฤษภาคมนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับเมาส์เมืองก็มีเรื่องมาฝากกันแค่นี้นะครับเจอกันใหม่ในเมาส์เมืองสัปดาห์หน้านะครับก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจมนุษย์เมืองด้วยนะครับมีทั้ง Facebook TikTok IG และ Twitter เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ